สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปกคลิปมือถือแบบเร่งด่วนกันนะครับ ถ้าในกรณีเราทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทันที แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแบบถ่ายรูปกันสดๆลองมาดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนสวิตช์ขั้วเดี่ยวตัวนี้ไปเป็นในปกนะครับ ถ้าอุปกรณ์สีขาวก็ให้พื้นสีเข้มสักนิดนึงนะครับ ถ่ายเลย จากนั้นไปที่ YouTube Studio นะครับ YouTube Studio จากนั้นผมต้องการเปลี่ยนสวิตช์ขั้วเดี่ยวตัวนี้นะครับ นี่เป็นพื้นสีขาว กดที่สามปุ่ม จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ขวามือกดเข้าไปเลย รูปดินสอนะครับ แก้ไขวิดีโอตรงนี้ จากนั้นรูปดินสอแถบสีดำตรงนี้นะครับ ซ้ายมือมุมบนนะครับ กดเข้าไป กดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กดเปลี่ยนอ่าจะเป็นรูปนี้ที่เพิ่งถ่ายตะกี้นะครับ กดอย่าไปกดตรงลูกศรสี่จุดนี้นะครับ กดที่ส่วนอื่นนะครับ กดเข้าไปอ่าก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ลองเลื่อนปรับดูนะครับ ให้เห็นอ่าลักษณะของสวิตช์ขั้วเดียวนะครับ จะเป็นขีดดำๆเป็นสวิตช์ขั้วเดียวกดเสร็จสิ้นอ่าถ้าเราดูแล้วภาพสวยงามเรียบร้อยเรากดบันทึกเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ภาพสวิตช์ขั้วเดี่ยวของเรานะครับ ก็ลองไปกด search หาดูนะครับว่าภาพตรงนี้เราเป็นยังไงบ้างในคลิป YouTube นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่องพันงานช่างนะครับ ขอบคุณครับ